สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาวอีแตนทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านสอเจริญยนต์ มีสินค้ามาแนะนำอีกแล้วครับ อันนี้เป็นอีแตนสี่ล้อสโลเพาลอยนะครับ พร้อมเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องนิ่มๆครับ เป็นรถมือสองเก็บงาน นะครับสำหรับคันนี้ สีสันสวยงามครับ คานหน้าเป็นคานอีซูซุนะครับ คานโค้ง คานเอว เกียร์ เป็นเกียร์ลูกใหญ่ครับ เป็นเกียร์ Mazda โฟร์ Wheel นะครับ ลูกใหญ่มากเลย ใหญ่ยาว ครับสำหรับสายบรรทุกโดยเฉพาะเกียร์ลูกนี้ คัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่ นะครับคัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่ สวยๆครับ ไม่มีดาม ไม่มีผุครับ ส่วนแหนบหลังเป็นแหนบสองชั้น เป็นแหนบบรรทุกนะครับ นะครับ เป็นแหนบบรรทุก ของอีซูซุนะครับ เพลาลอย ครับ เพลาลอยของอีซูซุ ยางหลังเป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้า นะครับ สวยงามครับ พื้นกระบะเก็บงานให้แล้วนะครับ ฝาท้าย นะครับ เป็นกระบะไม้ พร้อมหลังคาต่อคอกให้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ สัดส่วนของรถคันนี้อยู่ที่สามเมตรเฉพาะตัว ข้อกระบะนะครับอยู่ที่สามเมตรคูณเมตร เจ็ดสิบ นะครับ รวมที่นั่งก็จะอยู่ประมาณ สามเมตรสี่สิบโดยประมาณ นะครับรถเก็บงานเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เอา ไว้ใช้งานหน้าฝนเริ่มเข้ามาหา เข้าไร่เข้าสวน ขนหญ้าให้ฟาง เหมาะเลยครับ ขนาดคล่องตัวพอดีพอดีครับ ไม่ถึงกับใหญ่ไม่ถึงกับเล็กมากเป็นรถขนาดกลางๆ ใช้งานคล่องตัวครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทไม่แพงมากครับพอดีพอดีสามารถจับจองได้สำหรับสายบรรทุก สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ส่วนท่านที่อยู่บ้านไกล ทางร้านเราก็มีบริการจัดส่ง นะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ ร้านสอเจริญยนต์ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับท่านใดที่จะ มาชมรถ ก็สามารถมาดูได้นะครับอยู่ที่บ้านแสลงพันธ์ อำเภอตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ หรือติดต่อสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง เบอร์นี้ใช้เป็นเบอร์ไลน์ ได้ด้วยนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยเดี๋ยวทักผมมาก็ได้ครับ ยินดีให้บริการ ยินดีตอบคำถาม ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ก็ทางร้านส.เจริญยนต์ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ